ให้เป็นมือข้อสังเกต
มองค่ะ ใครมันแหลกๆใครมันมาเดินวงเวียนกูเนี่ย
นี่
ตัวจริงตัวตัวจริงตัวจริง
นี่นี่
รู้ไหมว่ากู เดินรอบพวกกันอะภาษาออกไม่มียิงกู
ตัวจริง
ไอ้แบงค์อ่ะนั่นน่ะอยู่ในตัวสองตัวเห็นไหมซ้อนกันอยู่นะมันซ้อนกันอยู่นะ
อะไรวะ
ตัวหลัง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 ตัวด้านหลังตัวด้านหลังตัวด้านหลัง
ไม่
ตัวด้านหลัง
ไม่ไม่
ตัวด้านหน้าตัวด้านหน้าสองตัวด้านหน้าด้านหน้า
ตัวนั้นตัวนั้นหลัง
ด้านหลังวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไม่โดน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 
อยู่เฉย
ยิงยิง
ๆตัวไหน
ตัวด้านซ้ายตัวทางซ้ายตัวทางซ้าย
พี่หนูเหลืออยู่ชีวิตเดียวนะพี่อยู่เฉย
ตัวดังซ้าย
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวเดินอ้อมอยู่เนี่ยเดินอ้อมอยู่เนี่ยเดินอ้อนอยู่เดินอ้อมอยู่เดินอ้อมอยู่
ตัวแหละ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 